It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Elish Channel นะคะ ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ กับหน้าเกม Lucky Neko นะคะ ทุกคนก็คือเกมนี้ห่างหายไปนานมาก นานจริงๆอ่ะไม่ได้จัดนานแล้วอ่ะ แล้วก็หายไปหลายวันเลยเนาะกับช่องใหม่แล้วก็ช่องเก่าคือไม่สบายทุกคน รอบนี้คือแบบเห็นว่ามีช่วง bonus time ใช่ไหมก็เลยจัดซะหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าจะปังปุริเยหรือเปล่านะคะ bonus time รอบบ่ายเรา โอเค ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ โอเค ทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนก็อยู่กับหน้าเกมแล้วนะคะ ก็ขอปั่นไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ายังไงเราก็ซื้อเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็น่าจะซื้อด้วย bet 10นะคะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าLucky Neko อ่ะมันจะเป็นตัวซื้อแล้วก็แพง คือถ้าเป็นเหมือนเกมอื่นอ่ะ เหมือนอาเปะอะไรอ่ะ ตัว bet 10ก็คือ500แต่นี่คือ bet 10คือแพงเลยนะ750ประมาณนั้นเลย เราก็เลยต้องซื้อ bet ต่ำไปก่อน ค่ะทุกคนก็ <laughs> เราไม่เล่นเกมนี้นานแล้วเนาะ นานมากจริงอ่ะ ก็คือจัดแต่อาแปะแล้วก็มาจองบ้าง แต่ก็คือ Lucky Neko อะไรก็คือแบบไม่ได้จัดเลยจ้ะ ก็เอาจัดสักหน่อยละกัน ก็คือแบบมีคนขอมาด้วยนะคะ ขอให้จัด Lucky Neko หน่อย เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคได้เนาะ ถ้าแบบค่าย PG รู้สึกแบบค่อนข้างที่จะไปได้ง่ายเลยแบบ สามารถเล่นให้ได้ปั่นให้ได้ประมาณนั้นเลย แต่ว่าถ้าค่ายอื่นรู้สึกโอ้โห ไปไม่เป็นจริงๆ ถ้า PP ก็พอขืนนะคะ ก็เนาะ ก็มีโอกาสได้มาเล่นมั่งแหละ โอ๊ยจะบอกว่าเข้ามานะ โอเค ได้ไหม ได้ไหม ยังลุ้นอยู่นะ นี่ถ้าเข้านี่เป๊ะเชะเลยนะทุกคน โอ้โห ไม่เข้าจ้ะ ไปซื้อเลยแล้วกัน รู้สึกว่ามันเข้ามายากอยู่แล้วทุกคน เพราะว่ามันมีให้ซื้อ โอเค ทุกคน เรากลับมารอบนี้ไม่รู้ว่าจะปังปุริเยหรือเปล่านะคะ ก็คือมาเล่นในช่วง bonus time เลย ก็คือแบบ มี Lucky Neko พอดีอะทุกคน ก็เลยรู้สึกโอเคได้อยู่นะ แต่ว่าจะจ่ายหรือไม่จ่ายอีกเรื่องเลย โอเค ก็หลายวันแล้วเนาะไม่ได้ลงเลยทุกคน คือหายไปจากช่องนี้ทั้งสองช่องเลยหลายวันแล้วเพราะว่าไม่สบาย รอบนี้ก็คือแบบไหนๆก็กลับมาแล้วก็เลยจัดหน่อยละกัน ก็พยายามที่จะไม่หายแล้วนะทุกคน อันนี้เป็นไข้จริงๆนะ ก็เลยรู้สึกแบบไม่ไหว ก็รอบนี้ไม่รู้ว่าจะจ่ายหรือเปล่าดูทุกคนนิ่งมากอีก3 ฟรีสปินโอ้โหตัวคูณคือมาสวยมากแต่ว่าไม่มีรายจ่ายเลยจ้ะ ดูทุกคน โอ้โหอีดอกเอ้ยนั่นแหละ540ยังไงต่อ อย่าบอกว่าจ่ายแค่รอบนี้นะ540อีดอกแล้วก็รอบสุดท้ายจ่ายหน่อยเหอะตัวคูณเยอะแล้วนะ ดูทุกคน คือมีแต่ตัวคูณอ่ะที่เข้ามาสวยมากแต่ว่ารายจ่ายจ่ายมาแค่นี้เอง เอาขอปั่นนะคะทุกคนแล้วก็ ต้องซื้ออีกสักรอบเลยเนาะ เพราะว่า มันรู้สึกแข็งๆอะเนาะรอบแรกรู้สึกแบบมันแข็งๆอยู่รอบสองหวังว่าจะจ่ายหน่อยแล้วกัน โอเค เอาจริงๆก็คืออยากซื้อเบส10เอ้ยเบส20นะประมาณนั้นเลยแต่ว่าทุนแบบทุนไม่พอทุกคน เข้าใจไหมทุนมันแพงไอ้นี่มันแพงเกินอะ ตัวเคแถวแรกโอ้โห ตัวมันแพงเกินอะไรจ่ายมันแพง เราก็เลยรู้สึกว่า ไหนๆก็แบบนี้แล้วก็เล่นเบส10ก็พอ จ่ายไม่จ่ายก็อีกเรื่องนะทุกคนคือที่เราไม่ค่อยได้ปั่นมาเอ้ยใช่เอ้ยชื่ออะไรล่ะ ลืมชื่ออะไรแล้ว Lucky Neko ทุกคนเพราะว่า มันรู้สึกแบบไม่ถูกชะตากับเราจริงๆเลยนะ เคยปั่นหลายรอบแล้วแล้วก็ตกหลุมไม่ใช่ตกหลุมนะผู้ผิดไม่จ่ายเลยจ้ะไม่จ่ายจริงๆเลยทุกคนแล้วรู้สึกว่าโอ้โหแข็งมาก ก็เลยอ่ะเอาแต่อาแปะกับมาจองแล้วกัน กลับมารอบนี้คือกลับมานานๆทีเลยนะขอแบบหนักๆได้ไหมเอ้ยสวยมาก สวยมากตัววายเลข10สวยมาก โอ้โหได้อยู่นะ โอ้โหยังคอมโบอยู่ทุกคนแล้วก็ยังไงต่อ เอาสิมามีอะไรไหม ขอฟรีในฟรีเหอะครั้งเดียวครั้งแรก โอ้โหยังให้ลุ้นอยู่ทุกคนดู ยังให้ลุ้นอยู่ขอเหอะสักตัว โอ้ยตื่นเต้นโอ้โหทุกคนมันยังจ่ายไม่หยุดเลยนะ โอ้โหจ่ายแบบนี้มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ดูยังจ่ายอยู่อีกซูชิแถว3เอแถว3ซูชิสวยมากจ้า480เอแถว2มาหรือเปล่า อย่าบอกว่าจ่ายอีกนะ ดูมันยังจ่ายอยู่ทุกคน คือคอมโบไม่หยุดเลยทุกคน คอมโบอยู่นะแล้วก็ ยังคอมโบทุกคนแต่ว่าไม่เข้าฟรีในฟรี เอาไม่เป็นไรทุกคนอย่างน้อยก็คือแบบคอมโบ super mega ทุกคน1,500ได้อยู่นะ อุ้ยยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่แล้วก็ สวยมาก48แล้วก็ยังไงโอ้โหเอาสิตัววายแล้วสิ ช็อตนี้ก็ไป864ทุกคน บ้าไปแล้ว เอ้ยเอาอยู่นะเบส10เราแล้วทุกคน 248ถือว่ากลับมารอบนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะทุกคน คุ้มจริงอ่ะ นานๆทีมันจ่ายแบบนี้นะทุกคน เพราะว่าบางทีคือมันกักไว้อยู่ แต่รอบนี้คือจ่ายมาก็สวยมากเลยทุกคน ก็ถือว่า bonus time รอบนี้คือปังปุริเยมาก แล้วก็ ก็หมดรอบนี้คือไม่ไปต่อแน่นอนนะคะ ทุกคน โอ้ดู640ทุกคน คือจัดอะไรอีกอะทุกคน ตอนนี้ก็คือกำไรไม่ได้เยอะ แต่ว่าก็มีกำไรแล้ว ถือว่าได้แล้วอะทุกคน เพราะว่า นั่นแหละทุกคน เราไม่ไปต่อแน่นอนทุกคน ไม่ไปต่อแล้วนะ เพราะหมดรอบนี้คือ say hi เลยจ้ะ say bye ไปเลยจ้ะ แล้วค่อยจัดมาอีกทีนะคะ ใครขอเกมไหนก็จะจัดให้เลยนะทุกคน ก็ bonus time รอบนี้คือเฮงๆเลยจ้า มัน combo ดี มัน combo จริงอะทุกคน โอเคทุกคนก็พอแล้วนะคะ ไม่แนะนำให้ไปต่อนะคะ เพราะตอนนี้ก็กำไรล้นแล้ว ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ